ก่อนชมเนื้อหาต่อไปผมก็ฝากช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นการแนะนำเคล็ดลับและเทคนิคเกี่ยวกับวิธีการใช้มือถือและแอปโซเชียลต่างๆ สามารถกดติดตามช่อง Tip and Trick for you ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีดูชื่อและรหัสผ่าน Facebook ของตัวเราเอง กรณีที่เรานั้นลืมชื่อและรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านหรือแม้กระทั่งตัวผมเองนั้น เวลาเข้าใช้งาน Facebook นะครับ หรือเข้าไปเล่น Facebook เนี่ย บ่อยครั้งที่เวลาเราเลิกเล่นนั้นนะครับ จะไม่มีการล็อกเอาท์ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งนะครับ ถ้าเกิดมันนานขึ้นเนี่ย จะทำให้เรานั้น ลืมชื่อและรหัสผ่านในการลงเข้าใช้ Facebook นั่นเองนะครับ กรณีที่เราไม่ได้จดเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ใหม่ อ่ะ ผมจะเข้าไปตรงนี้ Facebook สามขีด ปัดขึ้น การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่า การรักษาความปลอดภัยและเข้าสู่ระบบ การเข้าสู่ระบบเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ปึ๊บ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ตัวเฟซจะบอกให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบัน ซึ่งณตอนนี้สมมุติว่าเราลืมแล้วจะทำอย่างไร ใช่ไหมครับคุณผู้ชม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีวิธีแก้ไข ให้คุณผู้ชมออกจากหน้าจอนี้ไปก่อน แล้วมาเลือกตรงนี้ครับ การตั้งค่า เข้าไปเลยครับ แล้วเลื่อนหา Google นี่ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นคลิกตรงจัดการบัญชี Google ปึ๊บ ตรงคอลัมน์ตรงนี้ให้คุณผู้ชมปัดไปทางซ้ายนะครับ แล้วเลือกความปลอดภัย ปึ๊บ เสร็จแล้วปัดขึ้นครับ ปัดขึ้น แล้วมาหยุดตรงนี้นะครับ เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน เราก็คลิกเข้าไปเลยครับผม ปึ๊บ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ facebook ดอท คอม ตอนนี้ผมมีสองบัญชีอยู่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ จะมีการให้เราใส่รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านเดียวกับหน้าจอล็อกปกติของเราเราก็ใส่ไปเลยครับ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับนี่ก็คือ ชื่อ ผู้ใช้ Facebook นะครับหรือว่า username นะครับของผมจะเป็น ตัวเลขหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือรหัสผ่านนะครับ ให้คุณผู้ชมแตะตรงนี้เพื่อที่จะดูเพื่อที่จะดูรหัสผ่านของเราว่า คืออะไรนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้นะครับนะคุณผู้ชมก็ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับวิธีดูรหัสผ่าน Facebook ของตัวเราเองนั้นก็จะประมาณนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีนะครับที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ผม Nae THACHAKORn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ